ว้ามันมาแล้ว
โอ้ยเอ้ย
มันมาแล้วโอ้ย
ระวัง
โอ้ยเต็มเลยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ตาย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 โอ้ตายตายตายโอ้โหโอ้เฮ้ย
โอ้
ตายแล
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไปยากจังวะ
้วไปด้วยอ่าอ่าอ่า
เสียงดังอะไรเนี่ย
อะไรเป็นอะไรกัน
พี่เด็ก
เป็นไรกัน
เกิดอะไรขึ้นเหรอทุกคน
อะไร
ปรสิต
เข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
มัน ตามมา
อะไรมีอะไรมีอะไรเอาค่อยๆค่อยๆพูดเอา
มันมันตามมามันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ขอคนหนึ่ง ขอคนหนึ่ง
ขอคนที่รู้เรื่อง
พี่ ผม
เอา
มันตาม
พอดี
ถามก่อนไปไหนมา
มาแล้ว มา
ไป
ไป
ไปไหนมา
หาของไปหาของ
ตรงสะพานมาสะพานตรงนู้นอ่ะ
แล้วไปทำไมขออนุญาตใครยัง
ก็
เอ้าในบอกขอแล้วในบอกขอแล้ว
ต้องออกไปหา
อ้าว
อ้าว
ขอแล้ว
ขอ
อ้าว
ขอใคร
ใคร
ขอใคร
ขอตัวเองขอตัวเอง
อ้าว
เอา
อ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรมาเป็นยังไง
เอาพี่
อ๋อ
เออ
ไอพี่อะไรเนี่ยบอก
ไม้
ขอโทษ
เลยสิบอกได้
ไม้
เฮ้ย
เออ
พี่
ขอโทษได้
อย่าเพิ่ง
ไม่เจอ
ปะล่ะ
ต่อยกันดิไปเคลียร์ทีละอย่างก่อนดิ
เลย
ไม้
นั่น
ลูกไปไหนมา
นั่น
ทำไมไม่บอกพ่อ
ไป
นั่น
ไป ก็พี่วินเขาพาไปอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกพ่อฮะ
ขอโทษ
ก็พ่อรู้แล้วนึกว่าพี่วินบอกไปแล้ว
อ้าว
วินวินยังไม่บอกอะไรเลย
อ้าว
ทุกคน
ไอพี่
รู้ไหม
ทุกคน
โกหก
ตอนนั้นพี่วินบอกว่าบอกทุกคนแล้วอ่ะ
ไม่
ฮะ
ก็
เออพี่วินบอกว่าบอกแล้ว
มันจำเป็นจริงๆทุกคนฟังพี่ทุกคนฟังพี่มันจำเป็นจริงๆเราต้องการทรัพยากร
ออมสิน
แต่ไม่เจออะไรด้วยนะแต่ไม่เจอ
แล้วทำไมไม่บอก
ไม่
อะไรนะ
ทำไมแล้วทำไมไม่บอกพี่
แล้วมันมีแต่เด็ก
ก็พี่วินบอกว่าบอกพี่พลอยแล้วอ่ะ
ทำไมไม่บอก
ยัง
บอกตอนไหน
ไม่รู้ก็พี่วินบอก
ๆไม่เอางี้ไอ้สามคนเนี้ยไม่ผิดผิดที่ไอ้วินเนี่ยแหละมึง
ผมขอโทษเอางี้ผมมีคือผมไปเจอยามาด้วยอ่ะน่าช่วยอะไรได้อยู่
ขอ
เอาถือกัน
แล้ว
ยาอะไร
แทนโทษแล้วกันไม่รู้อ่ะ
แล้ว
แล้วมึงทำน้องกูเกือบตายเนี่ยนะ
ผมไม่ได้ทำผมก็พาหนีแล้วว่าผมก็ทำเต็มที่สุดชีวิตแล้วผมทำเพื่อทุกคนนะเนี่ย
แล้วถ้ามันน้ำมันมันหมดอ่ะ ถ้ายางมันรั่ว
อ่ะ
อืม
จาก <laughs> ผมไม่รู้
ไม่ แล้วถ้าเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไงไม่มีผู้ใหญ่ไปสักคนเลยเนี่ยผู้ใหญ่อยู่ที่นี่หมดเลยเนี่ยก็นึกว่าไปเล่นตรงอีกบ้านหลังนึงกัน
ผมขอโทษผมรู้สึกผิดไปแล้วแต่
เนี่ยแล้วถ้าเกิดไมค์เป็นอะไรขึ้นมาทำยังไงเนี่ยออมสินเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไงเนี่ย ซอสยังพอรู้ว่าเออซอสมันไอ้นี่เอาตัวรอดได้
ใช่
แต่สองคนนั้นน่ะทำยังไงเออ
ผู้หญิงอ่ะ
พี่ผมก็ทำเต็มที่แล้วบอกว่ามัน เออผม
พี่อย่างน้อยมันก็
เหี้ย
เอ้า
ปลอดมันอย่างน้อยมันก็ปลอดภัยอะพี่
เออเออแล้วจะเอายังไงเนี่ยอ่ะเนี่ยเล่าที่ซอสเอาเรื่องมันเป็นยังไง
ก็ผมวินออมแล้วก็ไมค์ก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมพี่ก็
อือฮึ
ตอนแรกอะขาไปไม่มีอะไรพี่แต่พอขากลับเนี่ยโอ้โห ผมเจอปรสิตเพียบเลยพี่แบบเยอะเท่าที่แบบไม่เคยมีมาก่อนแล้วดูเหมือนว่ามันจะมีผู้นำด้วย
อืม ฮะ มีผู้นำ
ผู้นำด้วยเหรอ
ใช่พี่
นางเขาเรียกว่านางพญาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
มันล้ำขนาดนั้นเลยเหรอวะ
น่าจะเป็นจ่าฝูงอะพี่
แม่ทัพอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บ้าบ่อยชาย
เจอจริงพี่แม่งเกือบบึ้มรถดีนะ
เฮ้ย อย่ามาเหลิมเติ้มอย่ามาเหลิมเติ้ม
เฮ้ย ดิม
เอ้า
ไม่กูว่ามีความเป็นไปได้นะเว้ยมึงเคยดูหนังพวกซอมบี้พวกแบบอะไรอย่างงี้ป่ะมันต้องมีพวกแบบพวก
ในชีวิตจริงนะเพื่อน
พี่
แม่ทัพไม่
พี่พี่
มันอาจมีความเป็นไปได้เว้ยเพื่อน
พี่จำไม่ได้เหรอที่แตมตายตอนนั้นอะตัวนั้นก็ประมาณอย่างนั้นเลยตัวเป้งอะ
พูดดิออมสินอยู่ เหลิมเติ้มจริงเลยมึงนี่เฮ้ย
เอาแล้วเอาไงต่อดีอ่ะเพื่อน
ก็ เอางี้ ว่ามันเยอะใช่ไหม
ไกลอยู่ตรงสะพานพี่แบบคือมันจะมาถึงบ้านแล้วในไม่ช้าแน่ๆถ้ามันได้ยินเสียงอะ
ซอส โอเคงั้นเราต้องรีบไปแหละคือว่าเราจะไปกันหมดนี่เลยแต่แค่ใครจะอาสาไหมคนหนึ่งที่อยู่ที่เนี่ยเฝ้าที่เนี่ย
เดี๋ยวผมทำเอง
เจมส์คุณเจมส์ใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวผมดูแลที่นี่เอง
คุณไหว
ทุกคน
ฝากด้วยนะครับ
ใช่ไหม
ไปไหนก็ได้
คุณเจมส์
ได้ครับไม่มีปัญหา
โอเคครับงั้นคุณจรมาครับไปทุกคนเลยยกเว้นคุณเจมส์ เฮ้ยแล้วจะไปง้อมันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้วจะให้เด็กๆไปด้วยเหรอ
โชคดีละจอนรักษาตัวด้วยล่ะ
มีอะไรฉุกเฉินก็โทรหาดีมนะฮะ
ได้เลย
แต่ตัวเอง
เออคุณดีมผมมีของให้
ได้เลยจอน
อืม
อันนี้ผมไม่ใช้แล้วผมเจอของดีกว่า
โอ้
พี่ดีมเอาไปเผื่อหิว
อ่ะ อ่ะ ขอบคุณมากพี่หิวพอดีเลย
เอายาที่
คุณหมอ
อ่ะ
มึงได้ให้ดิ
ไข่ดาวโอเคเยี่ยม
อ่ะคุณหมอครับอันนี้ยาครับ
สิทธิ์เป็นอะไรปะเนี่ย
เออนี่ยา
อืม
ออมสินเป็นอะไรเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหม
ไหวไหม
ตั้งใจจะให้ไปกันหมดยกเว้นคุณเจมส์เนี่ยแหละ สู้นะไม่ใช่ไม่สู้นะต้องสู้เลยนะ เพราะว่าก็
พี่ไม่ต้องห่วงหนูไม่ใช่พี่วิน
ไม่คือเราก็น่าจะมีเราสองคนน่ะไมค์กับออมสินน่าจะมีประสบการณ์แล้วแหละที่จะให้ไปสำรวจอย่างนี้ก็คงมีประสบการณ์แล้วแหละก็น่าจะพร้อมออกรบแล้วแหละ ถ้าเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมาก็ ไว้ที่ให้มันเป็นอนาคตแล้วกันนะให้อนาคตมันตอบเองแล้วกันไป
ดีมเดี๋ยวกูต้องไปเอาชุดเกราะที่บ้านนู้นว่ะ
เอาไปดิไป
อืม ไปด้วย
จะเดินไปหรือจะขับรถไปครับ
เดินไปดีกว่า
เจมส์
ไปข้างนอกโอ้ย
เออโอ้ยโอ้ยระวัง
กลับไปปลอดภัย
ใครวาง
รักษา
เดี๋ยว
รั้วเนี่ย
ตัวด้วยล่ะ
บอกลากันเสร็จยังครับคุณเจมส์คุณจรคุณจรคุณเจมส์โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมจะกลับมาอย่าง
รักษาตัวด้วยล่ะจอน
นะครับ เอ้ยคุณเจมส์
อย่าเพิ่งตายล่ะ
ไม่เสือกก็ได้
ไม่ตายง่าย
ไปเถอะนะ
อ้า
ไปไปไป รอบอยก่อนเราเดินไปนะ
คุณสกายนี้ชุดเกราะอย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่
เออคุณสกายยังไม่เคยออกรบเลยนี่หว่า
ใช่แล้วเดี๋ยวขอปิดประตูก่อน
เอาสักหน่อยคุณสกาย ไปมีใครหิวอะไรไหม กำลังเช้าด้วย
อืมไม่อะครับผม
สะพานตรงไหน
ไม่
ตามมาตามมา
หลังบ้านเราเนี่ยเหรอ
บ้านไหนเดี๋ยวนำสิ
ตามมา ตรงนู้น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 ตามมา
โอเคไป
มาเดินตามหลังเลย
ถ้าพอช่วยได้ขอ
ผมรู้สึกผิดว่ะ
ไม่ ไม่
เออน่ะลืมไปก่อน
ที่
ไม่ออมไปเลย
เอาเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะ
นำหน้าไปเลย
อยู่ไหน
นู่นน่ะ
เดี๋ยว
สะพานนู่น
ไม่ออมสิน เป็นอะไร
น้องก็ซึมเหรอพี่มันน่าจะเพราะว่าผมพาไปเจอเรื่องอย่างนั้นมาพี่
หรือจะให้
น่า
เออพี่ว่างั้นสองคนนี้อยู่นี่ก็ได้
สองคนนี้อยู่ ใช่อยู่ที่นี่
น่าจะไม่น่าไหวว่ะ เพราะว่ากลัวกลัวเป็นอะไรขึ้นมาด้วยงั้นมีแต่พวกเราแล้วกัน ชายฉกรรจ์ไป
เห็น เห็นสภาข้างหน้าไหมพี่นู่นน่ะตัวเป้ง
ออมอยู่นี่แหละออมผมกลับเข้าไปบ้าน
เข้า
อืม ดูแลตัวเองกันดีๆนะสามคนนั้นน่ะ
ดูแลไม้ด้วย
อืมไปไหนซอสบินนำ
นู่นสภาข้างหน้าพี่ตัวเป้งเลย
อืมตรง
เหรอวะ
มองไม่เห็น
นั้นนะพี่
อ๋อกูเห็นละ
ทำไมกูไม่เห็นวะเพื่อน
พี่ไหวแน่นะพี่
เดินกันดีๆเดินกันดี
มันน่ากลัวมากนะพี่
สายตาสั้นว่าเพื่อน
อุ้ย
อ๋อกูเห็นละเออ
โอ้โห ใครตายอ่ะ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวในนี้มีของอะไรก่อนเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวในนี้มีของอะไรปะ
รู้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 
เออบอยลองหยิบดิมีอะไรปะ
เฮ้ย มี
มีหนังสือพี่
โอ้โห
ระเบิดดิมหยิบระเบิดไปหยิบระเบิดไป
ได้
อาหารเก็บลูกกระสุนเก็บไป
ใครใช้อ่ะ
เออเนี่ยโอ้โห
เอ้ยมีโน้ตด้วยเพื่อนนั่นหนึ่ง
เขียนว่าอะไรปะหรือไม่ได้เขียนอะไรเลย
ใครก็ตามที่มาพบของในกระเป๋านี้เอาไปได้เลยฉันไม่ต้องการใช้มันอีกแล้ว
โว้ว
โอ้
วันนี้ด้วยแฮะ
แสดง
น่าจะ
วันนี้ด้วยเหรอ
ลาตายอ่ะ
นี่เพื่อนอ่ะนี่
คุณจิมมี่
เดี๋ยว
คุณจอนใช้เลยก่ออะ
ใครก็ตามที่มาพบของในกระเป๋านี้เอาไปได้เลยฉัน ไม่ได้ใช้มันอีกแล้ว โอ้
เขาน่าจะรู้ว่าตัวเองใกล้ตายแล้วอ่ะ
ลูกกระสุน เก็บไปด้วยลูกกระสุนเก็บไปด้วย
ใครอ่ะ
ใครใช้ก็ใครใช้ปืนนั้นน่ะเอากระสุนนั้นเก็บไปเลย
ๆโอ้ผมใช้
ผมว่ามันจะปืนผม
อ่ะทีนี้เราจะเอายังไงมันเยอะมากใช่ไหม
เยอะมากพี่เป็นฝูงอ่ะ
ก็
ตรงไหนพอเดาได้ไหม
นู่น
กูขอเช็คก่อนนะว่ามันถึกแล้วป่ะเพื่อนนั่นนึง
นู่น
เออมึงใช้สไนเล็งดิ
อาการเป็นไง
เอางี้พี่
ไม่สะกิดเลยมั้งน่ะวินถอยวิน
ไหนบอกเยอะกูยังไม่เห็นเลยกูเห็นแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ย
มันมีโอ้
เอ้า
นั่นดิ
วิน
โอ้พี่บอยแขนซ้ำแผลเก่าพี่บอย
เอ้า โอ้แล้วมึงซุ่มซ่ามจังวะไอ้
เนี่ย บอกให้ระวัง
วินเอ้ย
อยู่ข้างหลังไว้ก่อนเลย
โอ้ซ้ำ
ดิมไม่ไหวว่ะสไนกูยิงไม่เข้าเลย
ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ดีมันมีเป็นฝูงนะพี่มันโอ้โห
เป็นฝูงบ้าเลยมึงหลอกกูปะเนี่ยกูยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
มันเป็นฝูงจริงๆพี่
ไหนป่าไหน
ลูกซองผมอาจจะเจาะเกราะมันก็ได้นะครับ
ทำเสียงหล่อทำไมเนี่ยโอ้
แล้วเราจะเอายังไง
ก็เหลือตัวเดียวอ่ะก็เอาคนดีพี่
เอาไหม
เอาแม่งเลยก็ได้เดี๋ยวกูเปิดระเบิดปุ๊บพวกมึงยิงมันเลยนะ
มันไม่มีลูกน้องอ่ะเพื่อนว่าน่าจะไหวอยู่ว่ะ
มันมีจริงๆมันเป็นฝูงเลย
มีไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
ไปไหนหมดวะ
พี่อย่าเถียงผมสิผมผ่านมาแล้ว
เปิดเจอเนี่ย
มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
กูเฟี้ยงระเบิดไปแล้วพวกมึงจัดการ
เฮ้ยเข้าอยู่ โอเค
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตรงไหนที่เรียกว่าเข้าเนี่ย
เอาไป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  ไปแบ่งฝั่งกันไปดิไปตรงนู้นกันบ้างดิมามุงในตรงนี้แหละไปเออ คุณจอนไหวนะ
เพื่อนกระสุนหมด
ไปครับ
เดี๋ยวกู support ข้างหลังเพื่อน
โอ้โหมันตัวใหญ่ยังวะ
โอ้ยปืนพกยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
โอเคเพื่อนเราว่าแล้ว มีปรสิตเพิ่ม
วิ่งอย่าบอกพี่วิ่ง
โอ้ปืนลูกซองยิงไม่เข้าเลย
หลบหน่อย
ยิงไม่เข้าเลย
ดูที่100 นัดมันจะอยู่ได้สักกี่นัด
เอ้ย
เช็ดแค่ยิง100
ไม่เข้าเลยพี่
นัดยิงไม่เข้าด้วย
เราเอาของระยะไปชี้ไปฟาดไหมพี่
อ่า
เฮ้ยระวังนะคุณจอน
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงดีกว่าอย่าเสี่ยง
มันล่วง
เข้าใกล้อย่าเข้า
คุณสกาย
มันล่วง
ในสารานุกรมของคุณปรสิตตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไรหรือเปล่าคุณจำได้ไหม
เออเดี๋ยวนะขอดูใกล้ๆก่อน มันหายไปไหนแล้ว
มันลงไปข้างล่าง
มันหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
หายไปแล้ว
ชิบหายทุกคนเกาะกลุ่มไว้ชิบหายอย่ามันไม่ใช่มาขึ้นตามนี่ตายกันหมดชิบหายเลย
ระวังตัวก่อน
ไหน ไหนลูกน้องมันไหน
มันเยอะจริงๆพี่มันมาเป็นฝูงเลย
กูไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
เอ้ยพี่ผมไม่ได้โกหกพี่ผมพูดจริง
มึงอย่าเพิ่งเจ็บ
เอาเป็นว่าเราระวังตัวนี้ไว้ก่อนแล้วอยู่ดีมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
โอเคเราระวังไว้ก่อน เกาะกลุ่มไว้นะอย่าไปไหนเดี่ยวนะไม่งั้นโดนมันเรียบไม่รู้นะ
โอ้ เฮ้ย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 มันอยู่นู่น
เฮ้ยดิม ดิมดิมดิม
อุ้ย
อะไร
มึงมาแล้ว
กูไม่เห็น
หลังนู่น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 
ชิบหาย หลบ
เฮ้ย
โอ้โห
ตัวนี้มัน ลองอาร์ม
ลองฮะ
ฮะ
ลองอาร์ม
แขนยาว
เฮ้ย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
คุณสกายระวัง
ๆพี่ก่อน
เอ้ยล่วง
พี่ก่อน
ไอ้วิน
เฮ้ย
ไอ้บ้าไอ้ชิบหาย
ยังอยู่เพื่อนกูยังอยู่
อุ้ยอุ้ย
ตกมันตกลงไปแล้วไอ้
อ้า
เอ้ยซอส
ซอสกลับมา
เฮ้ยชิบหายแล้วใครก็ได้เป็นรอยรับซอสดิ ชิบหายแล้ว
โอ้ โอ้มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันหายแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่ ไอ้ห่าเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยกูยังไม่เคยเจอเลยเนี่ย
ตัวนี้มันรวดเร็วมากในน้ำน่ะ
โอเคคุณจอนไหวอยู่นะ
แล้วมัน
ไปครับ
พี่ระวังพี่ระวัง
เอ้ยเอ้ยข้างหลัง
ไปช่วยด้วยไป
อะไร
เวียนข้างหลัง
ด้วย
โอ้
ไอ้วิน
เป็นไร
ยังอยู่พี่
อ๋อ
ไหมน่ะ
ยังไม่ตาย
คุณสกายผมว่านะเดี๋ยวพอเสร็จจากภารกิจเนี่ย
โอ้
เฮ้ยดิม
เอาไอ้วินไปรักษาเลยเฮลโล
ยิงอยู่
โอ้ย
คุณจอนระวังโอ้
ยิงยากเหลือเกิน
ระวัง
ย
ระวัง
โอ้ย
ระวัง
โอ้ยโอ้ยเต็มหลังแล้วโอ้
ผมไหวครับ
ยิงไม่เข้าเลยเว้ย
ใครไม่ไหวถอยมาใครไม่ไหวถอยมา
จอนอย่าเข้าไปลึก
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ก่อนคุณจอนใจเย็นไอ้ซอสถอยมาก่อนมึง
เฮ้ยโอ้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 
นั่น
โอ้ โอ้
พี่
ถอยมา
โอ้
เทพช่วยด้วยพี่ผมจะโดนวัวแดกพี่ช่วยด้วย
ถอยมา
อ๋อมันมีวัวด้วยเหรอ
โอ้ โอ้โห
แล้วมันมาจากไหนนี่
คุณวินถอยไปคุณวินถอยไป
ไป ไป
เมย์ครับ
เอ้ย
โอเค
ปรสิตตัวจิ๋ว
ระวังระวังระวัง เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้เสียงระฆังเสียงระฆัง
ตายอ่ะ
อะไรอะ เดี๋ยวกูเริ่มหลอนไปหมดแล้ว
เออ
ระวังข้างหลังด้วยคุณสกาย
เออ
ผมอยู่กับคุณแล้วกันเดี๋ยวเผื่อมาข้างหลัง
เดี๋ยวแล้ว งง
อ๋อแขนใคร
โอ้ย โหมันอัพ
ระวังระวังระวังช่วยไม่ได้เอ้ยโอ้
ยิงกูเนี่ย
กูเกือบ
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
ซอสถอยซอสถอย
ไอตัวนี้ความสามารถมันล่องหนได้ไอ้ดีบีมลองดิเพื่อน
ปั๊บ
ดิม
ตูดกู
มันตีเรามันตีเราได้
เอามันล่วงไปแล้ว
ยิงตกแล้วครับมีตกแล้ว
อี โอเคทุกคนเอาไงต่อ
อ๋อ
เฮ้ย
ตาย
แต่มันยังไม่ตาย
ต้องรับมือให้ได้พี่ต้องรับมือให้ต้องรับมือให้ได้
เอาให้ตายก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ย
จนกว่าเราจะไม่ไหว
คุณสกายสกาย
ยังไง
ว่าไง
เฮ้ย
ไอ้วินอยู่ไหน
ผมปวดแขนซ้ายมากอะแผลเก่าอะแผลเก่าปวดมากเลยอะ
มันตกอีก
โอเคไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้วโยนปืนมาส่งปืนมา
อันนี้ ทำไมคุณไม่บอกว่ามันล่องหนได้ด้วยอ่ะ
นะ ระวังลื่นตกนะครับ
เอางั้นเหรอ
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
มันล่องหนได้ด้วยเหรอ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เนี่ยมันต้องหายไปแล้วน่ะ
เฮ้ยอยู่นู่นครับ
เฮ้ยพี่
ไหนโอ้โหมัน
เพื่อน
ผมรู้แค่ว่ามัน
วับไปวับมามึงเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
เอ็กเบนปะเนี่ย
อ้าแขนกูใครอยากยิงกู
จะก่อกลุ่มอะไรกันนะไอ้วินไปฝั่งนู้นสิ
ก็บอกว่าไม่ต้อง มานี่วินมานี่
ไป
เดี๋ยวดูหลังด้วยเผื่อมีไม่มีนะโอเค
ไกล มันมาแล้วมันกระโดดได้ด้วย
มันก็ขึ้นบกได้สิ
โอ้
โอ้ลงแล้ว
ทุกคนถอยมาฝั่งนี้ก่อนทุกคนทุกคนทุกคน
อย่าให้มันลงน้ำอย่าให้มันลงน้ำ อย่าให้มันลงน้ำ
กระสุนจะหมดแล้ว
เดี๋ยวทุกคนดูด้วยมีตัวอื่นอยู่หรือเปล่า
อย่า
คุณจอนระวังคุณจอน
ระวังนะ
อย่าให้มันลงน้ำ
ไอ้จอนมึงจะตายแล้วใช่ไหมไอ้จอน
อุ้ย ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
มึงตาย
เฮ้ย
อะไรอะไรมันมาจากไหน
ระเบิด
คุณจอน ชิดเมื่อกี้ปรสิตมาจากไหนวะไหวใช่ไหมคุณจอนโอเค
ไหวครับ
อ๋อ
อุ้ยผมมีฟ้าผ่าอีก
คุณจอนขึ้นมาก่อนครับคุณจอน คุณจอนขึ้นมาก่อน
โอ้ย
มันอยู่ไหนอะ
เปียกทั้งตัวเลยเกาะกลุ่มกันก่อนทุกคนเริ่มมันน่ากลัวแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ปรสิตธรรมดามันเป็นอะไรมันมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอเนี่ยเหมือน
ก็ผมบอกว่าไงตัวเป้งตัวเป้งอะ
มันเหมือนมันโดน อารมณ์แบบมันโดนสารเคมีอ่ะเพื่อนแบบเวลาลงน้ำปุ๊บมันจะล่องหนอ่ะแล้วมันแบบโผล่ อีกที
หายแล้ว
ตัวเป้งอะพี่ตัวเป้ง
จากที่เห็นนะเมื่อกี้มันเห็นหลายเมื่อกี้มัน
โอ้
ไอ้
หลายรอบแล้ว
โอ้มันอยู่นู่น
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย
โอเคตายใช่ไหมโอเค
มาไงเนี่ย
โอเค
มาแล้ว
ระวังหลังด้วย
เดี๋ยวดูข้างหลังให้
ล่วงแล้ว
เดี๋ยวข้างหลังไม่มีแล้ว
มันล่วงน้ำอ่ะซอชิบหายมัน
ผมปวดแขนว่ะพี่ ไม่ไหวแล้วปวดแขนนะผมขอพักก่อน
หนาวอ่ะ เริ่มหนาวอ่ะ
พักไปเลยวินถอยมาเลย
เดี๋ยวมันขึ้นมารอบสุดท้ายพอมันขึ้นมารอบสุดท้ายก่อน
วินหาที่แอบไว้ก่อนเลย
เฮ้ยหลัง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 ซอซอซอ
โอ้
โอ้ยชิต
เมื่อกี้ไม่โดนกัดใช่ไหมเมื่อกี้โดนสะกดใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้โดนแค่โดนเกาะโดนเกาะถึงโดนกัดผม
โอเค
โอเคโอเค
ก็ไม่เป็นไรพี่
โอ้
เฮ้ยให้มีอีก
มี
ไอตัวใหญ่มันหายไปไหนแล้วเอ้ยตัวใหญ่วิน
ไหนตัวใหญ่
เว้น
เฮ้ยทุกคนเราว่าไม่ไหวแล้วเรากลับเถอะเชื่อกู
อ๋อ อ๋อแขน
ไม่ไหวแล้วดูทรงไม่น่าไหวแล้วทุกคน
ระวัง
พี่
ถอยมา
คุณจอนคุณจอน
ปรสิต ปรสิตพี่
โอ้
ถอยออกมาถอยมาคุณจอนถอยมา
โอ้แขนอะฮะ
คุณจอนระวังเฮ้ยคุณจอนทุกคน
ไม่จอน จอนเอ้
กลับก่อนกลับ
ทุกคน
ย
วิ่ง
วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่ง
อ๋อ
เพื่อน
ยิง
ตายยากจังวะ
ตาย
เอากระสุนหมด
ตายซะตายซะ
ไม่ไม่
มันไม่ตายอ่ะไม่ไหวแล้วบวกแม่งเลยเอ้ย
ไม่ ไม่เอากู reload
เอ ออ้าวใครยิงเนี่ย
เอาโดนดิวินไอ้ห่า
คนกลับก่อนกลับก่อนเร็ว
มีอาหารไหมมีอาหารไหมหิว
เออเอานี่เอาไป
แป๊บนึง ตั้ง
ตายสิเวน
เฮ้ยไอ้กระทะตี
ไอ้เวนเอ้ย
กระสุนหมด กระสุนหมดโอ้โหย
เออ เออ
โอ้วิ่งวิ่ง
ดิม กลับมาเพื่อนดิมกลับมา
ถอยถอยถอยมาตั้งหลักถอยมาตั้งหลัก
มาแม็กสุดท้ายแล้วไม่ตายกันเราคือหนีเลย
ซ้อนกลับมาซ้อนกลับมานี่
ไม่ไหวแล้วพี่ดิม
ไม่ไง
ตายยากตายเย็นยังวะ มา เอ้ยเออ
เออ
ไปทุกคนกลับก่อนกลับก่อน
ไม่ดูศพมันเหรอพี่
กลับก่อนกลับก่อน
โอ้โห
ตั้งหลักก่อน
โอ้ยจุฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าอีกโหกูเกือบตายอีกนิดนึงกูตายเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอ้าวร่วง
พี่ ผมหนาวมากอะ
โอเคทุกคนเข้ามาเลยเข้าบ้านก่อน
เข้ามา
เอาประตูเปิดไม่ได้
เปิดประตู
คุณเจมส์คุณเจมส์เปล่าคุณเจมส์เปิดประตูหน่อยเจมส์
ไม่ ออม อยู่กันไหม
ใครสักคน
ไม่ออม
หนูอยู่
มา
มาเปิดประตูหน่อย
นี่ไอ้พวกขอแล้วขอแล้วขอแล้วมา
เข้ามา
บาดเจ็บหนักบาดเจ็บทุกคน
ประตู
เจ็บทุกคนเลยตอนนี้เจ็บทุกคนเลย
ขออาหารก่อนหิว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปอีกหลังหนึ่งไหมไปบ้านอีกหลังหนึ่งไหม
นี่หมออยู่นี่หมออยู่นี่
ไปอีกหลังหนึ่งทุกคนไปอีกหลังหนึ่ง
ไอ้ดิ
ไป อยู่นี่เข้ามาอีกหลังแล้ว
พี่ดิมไม่ไหวละ
เอา ไอ้วินมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ผมอยู่น้ำผมอยู่น้ำพี่ผมอยู่น้ำอ๋อผมอยู่น้ำไว้ขาดน้ำผมจะขาดน้ำตายพี่
ใครมีน้ำบ้างนี่น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่ เอาไปเอาไปก่อนเสียสละไป
โอเค
ไอ้ซอสกูจะขาดน้ำตายแล้ว
ไปโยนแล้ว
เอาไปใครมีน้ำให้กูอีกมั่งไม่ไหวแล้วคอแห้ง ใครมีมั่งใครมีอีก
เพื่อนนี่เนี่ยเพื่อนนี่ ดิมอย่าเพิ่งบอกอย่าบอก จะบอกคุณเจมส์เลยไหม
แป๊บนึงตอนนี้ทุกคนบาดเจ็บกันหมดเลย
แขนซ้ายผมเปิด
ไปนั่งก่อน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 
นั่ง
คือตอนเนี้ยทุกคนบาดเจ็บกันหมดเลย ค่อนข้างหนักแต่ไม่ถึงขั้นสาหัสแต่หนัก เจ็บกันหนักมากโดนปรสิตโดนไปเยอะอยู่
กระสุนเสียไปเยอะมากตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ นั่งกันก่อนนั่งกันก่อนเลย
ไม่
อะไรซอส
ผมจะติดเชื้อปรสิตไหมอ่ะ
ฮะ
ไม่น่าจะติดนะเพราะว่าคุณสกายน่าจะมีไอ้นี่น่าจะมีวัคซีนให้แล้ว
โอเคกันไหม
ไม่อะครับแขนจะขาดนะครับโอ้ย
เดี๋ยวกูอึดอัดว่ะ
คุณเจม
รอดกันมาทุกคนไหมเนี่ย แล้วจอนะ
คือคุณเจมส์คือ คุณจอนเขา
ผมช่วยแล้วจริงๆ คุณเจมส์
แต่มันไม่ได้จริง
คุณไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหม
มันไม่ทันแล้วคุณเจมส์ เขา เรียบร้อยแล้ว ใช่
จอน ทำไมนายถึงจากฉันไปเร็วกว่านี้
อะไรวะ
คุณเจมส์ไม่ต้องเศร้าครับ
จอน เราเพิ่งตุ๋ยตูดกันเพิ่งคืนนี้เอง ป่าครับผมล้อเล่นนะ
ตุ๋ย
ดิมกูหายเจ็บกูไปนอนนะ
มันไม่ใช่เรื่องเราต้องแบบ เราต้องระลึกถึงคุณจรก่อน เอาเป็นว่าผมเสียใจด้วยสำหรับ แฟนคุณนะครับ คุณเจมส์
ไม่ใช่แฟนผมหรอก
แต่ก็ถือว่าเป็นหวานใจนั่นแหละ
ใช่ผมก็ชอบเขาแหละ
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าเสียใจด้วยนะครับ
ซอส ซอสดีมึงถอดก่อนไหม
เออ
ไม่อึดอัดเลยเหรอ
เออ
อึดอัดมาก
ใส่มาทั้งวันแล้วเดี๋ยวเพื่อน
เจ็บทั้งตัวตอนเนี้ย
ให้ผมไปเตรียมยาให้ไหมเดี๋ยวผมไปเอายาให้
อ๋อได้ครับ
อ่า คุณเจมส์คุณไม่เสียใจเหรอหรือว่าคุณแบบ คุณไหวใช่ไหม
ต่อให้ผมเสียใจเขาก็ไม่กลับมาหรอก
ครับคุณเจมส์
เราต้องยอม
สู้ๆครับ
เรายอมรับความจริง
ต้องเข้มแข็งครับ
ครับโอเค
ผมทุกวันนี้ว่าพยายามแล้ว ก็นั่นแหละ ผมเสียว
พยายามเอาชีวิตรอดเหรอครับ
พยายามที่จะแบบว่าไม่ยึดติดกับเรื่องเก่า ทั้งที่ผมเสียคนสำคัญของผม
อืม
ตั้งสองคน
ใช่ครับ
แต่ว่าผมอยู่ถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่า <sighs> ไม่รู้สิคือถ้าเรามานั่งเสียใจอ่ะเขาก็คงไม่แบบว่าไอ้นี่หรอกเนาะ
อ่า
คงตายตาม
อืม
เขาคงอยากให้เราสู้ต่อไปอ่ะ
ไม่หลับอ่ะ
อยากเห็นเราเศร้าแหละ
เพื่อคนที่เราเพื่อคนที่ตายเพื่อเราทุกคน
อืม
อืม งั้นเอาเป็นว่าคนที่บาดเจ็บไปนั่งรอเลยดีกว่าไป
โอ้ยกูลืมไปกูเจ็บบาดเจ็บโอ้
คนที่ไม่เจ็บก็อย่าง
โอ้แขนจะขาด
คุณนั่งพักก่อน
ที่
แล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอายาให้นะเดี๋ยวผมรีบมาเดี๋ยวผมรีบมา
เป๊กตบอย่างแรงเลย
โอเค
ดีมแล้วขายโอเคไหม
โอ้
ขายังปวดนิดนิดนึงแต่ผมรู้สึกเจ็บตรงซี่โครงมากกว่าที่โดนกัดไปครับ
โอ้โหโอเคเดี๋ยวมา
สกายเบื่อด้วย
ไอ้ยเบาๆดิอย่าเสียงดัง
ผมโดนมาตบหน้าเต็มๆเลย
เจ็บอยู่เนี่ยเนี่ยมึงดูกูดิดูแขนกูดูซี่โครงกูดิ กู
แขนซ้ายผมแขนซ้ายผมเหมือน
บ่นไหม
โอ้
โดนบอลสิกัดเลยพี่อ๋อ
โอ
มึง
เจ็บมากเลย
้ย
ไป
พี่
ตาย
วินเจ็บเจ็บไหม
เจ็บหนักมาก
เจ็บเจ็บ
เอาไข่ไปอุดปาก
โอ้อ๋อโอเค
วิ่งมาแรงนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูทิ่มด้วยไม้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตี
พ่อกู
แหกปาก
กัน
อยู่ด้วยนะ
แหกปากเหมือนคนจะตาย
โอ้
เออ
พ่อกูอยู่ด้วยนะ
อย่าซ้ำแผลแม่งเลยดิอือ
อ๋อแขนซ้ายกูพี่แขน
เออ การเลยพี่ดิว
เออเออ
พี่อ๋อควรไม่ต้องใจมึงพี่